มารีวิวกันต่ออันนี้เหรียญ1 บาท1 บาทวัดปี2525อันนี้1 บาทเรือหงส์1 บาทเรือหงส์ปี 2520รับซื้อเหรียญละบาท50 สตางค์บาท50 สตางค์ถามซิว่าอยากได้ไหมไม่อยากได้เลยนะคะไม่อยากรับ นะคะแต่ด้วยความที่คนนำมาขายให้ป้านาน่ะเขามีเหรียญนี้มาด้วยป้านาก็จำเป็นต้องรับไว้นะคะแต่ถ้าถามว่า รับมาแล้วจะขายได้ไหมนี่แหละปัญหาค่ะเอามาแล้วขายต่อไม่ได้ค่ะขายต่อยากมาก นะคะเพราะว่าไม่เป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรค่ะ เหรียญ1 บาทเรือหงส์ช่วยกันเก็บไว้ก่อนค่ะนะทุกคนเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งขาย เก็บไว้ให้ลูกหลานดูก็ได้หรือว่าเก็บไว้เป้าหน้าว่าสักวันหนึ่งไม่แน่อนาคตอาจจะดีขึ้น แต่ตอนนี้คือของสะสมน่ะไม่จำเป็นเขาไม่ซื้อกันเขาไม่ซื้อของสะสมมีแต่จะขายออกกันค่ะคนที่เคยเป็นนักสะสมคนที่เคยเก็บไว้เยอะๆแล้วตอนนี้นะขายออกกันหมดเลย กลายเป็นเหรียญ ล้นตลาด ที่ไหนก็มี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครจะขายเหรียญนะห้ามโอนตังนะมันไม่มีจริงนะที่ คนขายแล้วจะมาโอนตังให้คนซื้อมันเป็นไปไม่ได้นะไม่ต้อง คิดอะไรมากมายเลยเอาเป็นว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงคนขายจะมาโอนตังให้คนซื้อเนาะมันมีแต่คนซื้อโอนตังให้คนขายเท่านั้นแหละเนาะ ค่ะฝากไว้ค่ะห้ามโอนตังเด็ดขาดทุกกรณีถ้าใครให้โอนตังก็คือหยุดเลยนะคะไม่ต้องคุยต่อแล้วจะทำใบอะไรก็ช่างเขาจะต้องมีวิธีการแบบหลอกล่อค่ะเขาไม่ได้พูดตรงๆว่าคุณต้องโอนเงินเขาจะต้องมีวิธีการนะคะก็ พิจารณาเอาค่ะ มาเหรียญอันนี้1 บาทวัด เหรียญนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งค่ะเช่นกันนะคะเหรียญ1 บาทวัด1 บาทวัดปี2525เหรียญนี้ก็เช่นกันที่ป้านาถแนะนำว่าอย่าเพิ่งขาย อย่าเพิ่งขายเหรียญ1 บาทวัดเขาจะมีลูกเล่นอยู่พระเศียรเล็ก ก็ยังขายยากอยู่ค่ะพระเศียรเล็กพระเศียรเล็ก เหรียญหนึ่งที่ป้านาถเคยรับซื้อไว้ 2,000 ขายต่อ 2,000 ก็ยังขายไม่ได้เลยตอนนี้ ค่ะ ถ้าเป็นปกติอย่างเงี้ยค่ะรับซื้อเหรียญละ1 บาท 50 สตางค์1 บาท 50 สตางค์นะคะซื้อมา ก็ขายต่อยากอยู่ดีเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้รับความนิยม ป้านาว่านะคะเป็นเหรียญที่สวยนะมีความหมายดีออกเนี่ยค่ะวัดพระแก้ว เก็บไว้ก่อนไปได้ว่ามีอนาคตค่ะ ตอนนี้ไม่มีคนเล่นหาตอนนี้ไม่มีกระแสไม่ได้รับความนิยมก็ขายยาก ราคารับซื้อก็ถูกมากบาท50 สตางค์เท่านั้นถ้า ไว้อีกสักระยะหนึ่งนะคะให้ช่วยกันเก็บค่ะเก็บกันไว้สักระยะหนึ่งไปได้ว่าถ้ามีกระแสอะไรมาหรือ นานๆไปอาจจะมีอนาคตอาจจะราคาสูงกว่านี้นะคะถ้าช่วงเรายังอยู่แล้วยังไม่มีราคาก็เก็บไว้รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้ค่ะ บาท50 สตางค์อย่าขายเลยเสียดายของเสียของจริงๆป้านาทำใจซื้อยากมากเลยนะป้านาก็ยังไม่อยากจะซื้อเลยค่ะบาท50 ตังค์อ่ะแต่ถ้าซื้อราคาสูงกว่านั้นนะป้านาก็ขายไม่ได้ป้านายังคิดเลยว่าเนี่ยราคาขนาดนี้ซื้อเก็บไว้เลยเก็บไว้เป็นแบบหลายๆพันเหรียญเป็นหมื่นเหรียญอะไรเงี้ยหมื่นเหรียญก็เท่าไหร่15,000เท่านั้นเองใช่ไหมคะ เนี่ยน่าเก็บจะตาย ถ้ามีโอกาสนะเก็บเหอะนะป้านาก็จะเก็บช่วยกัน มาต่อเหรียญไหนดีเหรียญในถุง อันนี้จะเป็นเหรียญ5 บาท 5 บาทครุฑเฉียง5 บาทครุฑเฉียงบวก5 บาทวาระอ๋อ โอเค อันนี้5 บาทวาระ5 บาทที่ระลึกอันนี้5 บาทครุฑเฉียง5 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ7 บาทโอ้เหรียญเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ เหรียญเขาพยายามทำความสะอาดพยายามล้างแต่เหรียญเขากินเนื้อไปแล้วไงเหรียญแบบนี้ล้างก็ไม่หาย เพราะเขาเข้าเนื้อไปแล้ว ค่ะ เหรียญ5 บาท ครุฑ เฉียงรับซื้อเหรียญละ10 บาทเหรียญ5 บาทที่ระลึก รวมวาระมาแบบนี้รับซื้อเหรียญละ7 บาท ค่ะแต่ถ้าเหรียญชำรุดนะคะถ้าแบบนี้นะคะปกติแล้วจะตีเป็นชำรุดนะคะเพราะว่าเขากินเข้าไปในเนื้อกินผิวเข้าไปแล้วอะค่ะ นะคะนักสะสมเขาไม่ซื้อหรอกแบบนี้ขายต่อไม่ได้นะคะขออนุญาตเลยแบบนี้นะถ้าใครส่งมานะแบบนี้นะคิดให้เท่าหน้าเหรียญ5 บาทเพราะเป็นไปคืนกรม ค่ะคืนกรมในราคา5 บาท นะคะถ้าเป็นเหรียญชำรุดนะคะเหรียญชำรุดเหรียญที่ สึกเยอะๆอย่าส่งมาค่ะนะคะไม่เป็นราคารับซื้อถ้าใครส่งเหรียญชำรุดมาต่อไปนะคะป้านาจะให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้น จะไม่บวกให้นะคะถ้าเนี่ย ยกตัวอย่างให้ดูอย่างเงี้ยตีเป็นชำรุดนะคะ เหรียญที่ระลึก1 บาทรับซื้อ4 บาทที่ระลึก5 บาทรับซื้อ7 บาทที่ระลึก10 บาทรับซื้อ13 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญ10 บาทที่มี2สี อันนั้นไม่รับซื้อค่ะ10 บาท10 บาทที่ระลึก10 บาท2สีที่ระลึกไม่รับซื้อ รับซื้อเฉพาะนิกเกิลแบบนี้นะคะนิกเกิล ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ1 บาท เหรียญ5 บาทค่ะ5 บาทที่ระลึกค่ะ รับซื้อ7 บาท และเหรียญ5 บาทครุฑเฉียง รับซื้อเหรียญละ10 บาท อ่ะมาดูต่ออันนี้ครุฑตรง ค่ะเหรียญ5 บาทครุฑตรงปี2525ที่เหรียญเขาเขียนไว้2525เนาะ แต่จำนวนผลิตจริงจะอยู่ที่นกวายุภักษ์เนี่ยค่ะ25 26 27 28 29ดูตรงนี้นะคะ25 26 27 28 29 28 29ผลิตเยอะไม่มีราคา25 26 27ได้ราคานะคะมีราคา26ผลิตน้อยสุดแพงสุด26 2รองมาก็2 27นะคะแล้วก็25ส่วน28 29จำนวนผลิตเยอะ ค่ะ นะคะปกติแล้วป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญครุฑ ตรงรับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาทเหรียญครุฑโอ้ค่อนข้างจะเสียเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะรับซื้อ30 บาทไม่แท้ ไม่แท้ไม่รับอันนี้เหมือนตะกั่วเลย เนี่ยเหมือนเนื้อตะกั่ว เหมือนเนื้อดีบุกอะค่ะ คล้ายๆอันนั้นไม่แท้ค่ะ ไม่แท้ เดี๋ยวให้ไปเท่าไหร่10 บาทแล้วกันแต่ถ้าเหรียญอย่างนี้เลยอันนี้เหรียญชำรุดเลยชำรุดให้เท่าหน้าเหรียญนะคะถ้าเหรียญชำรุดแบบนี้ให้เท่าหน้าเหรียญ ชำรุดเยอะอยู่